หลังจากบล็อกเกอร์สาวชาวจีนที่ใช้นามแฝงในโลกโซเชียลว่าทีซี่ได้สร้างความฮือฮาจากการทำคลิปโชว์เปิบพิสดารย่างฉลามขาว แถมยังมีปรุงรสหม่าล่าและรับประทานโชว์ โดยบอกว่าเนื้อของมันนุ่มมาก จนคลิปดังกล่าวเป็นคลิปไวรัล มีคนแห่ไปชมจำนวนมากตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเธอถูกตำรวจเมืองหนานชงมณฑลเสฉวนของจีน เรียกไปสอบสวนและดำเนินคดีแล้ว เนื่องจากมีการยืนยันว่าฉลามที่เห็นในคลิปเป็นฉลามขาว ซึ่งถือเป็นสัตว์สงวนประเภทที่สองของจีน ห่างจากกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เพียงลำดับเดียว ขณะนี้ทางกรมตำรวจกำลังเร่งประสานงานไปที่หน่วยงานพาณิชย์ รวมถึงหน่วยงานด้านคุ้มครองสัตว์ป่า เพื่อสืบสาวไปยังแหล่งที่มาของฉลามตัวในคลิป เพื่อขยายผลและทลายเครือข่ายค้าสัตว์เถื่อน และผู้จัดหาฉลามขาวให้อินฟลูเอนเซอร์สาวรายนี้ ซึ่งความผิดในการครอบครองฉลามขาวมีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี แต่ยังไม่แน่ชัดว่าอินฟลูเอนเซอร์สาวจะถูกลงโทษด้วยหรือไม่ โดยเธอยังคงยืนยันว่าเธอได้ฉลามตัวนี้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน อย่างไรก็ตามในคลิปวิดีโอดังกล่าวจะเห็นว่าเธอได้นำปลาฉลามความยาวราว สอง เมตรมาวาง ก่อนที่เธอจะนอนลงไปวัดว่าฉลามตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเธอ จากนั้นก็มีการหั่นครึ่งฉลาม และราดซอสบาร์บีคิวและหม่าล่า ก่อนที่จะนำไปย่างและชิมเนื้อของมันอย่างเอร็ดอร่อย